ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับผม How to Make Money นะครับผมแนวทางหาเงินครับ จากเมื่อคืนก็ ผลออกมาก็ ให้ไปสี่คู่ ก็วินมา สองคู่ เสียครึ่งหนึ่งคู่แล้วก็ เสียเต็มหนึ่งคู่ นะครับก็ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแนวนะครับจะเป็นแนวที่ผม ถนัดนะครับผม คือการไลฟ์สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ หลักการในการเล่น สกอร์สูงครึ่งแรกครับก็ตามที่ผมเคย แจ้งไว้ว่า คือรอให้บอลเตะก่อนนะครับผมแล้วรอให้สกอร์สูงครึ่งแรก สกอร์สูงครึ่งแรกให้มันไหลลงมาเหลือครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ค่อยเล่นนะครับผม ก็คือเราจะเล่นกันแบบนี้นะครับ มันเป็นทางที่ผมค่อนข้างที่ถนัด มากกว่าสกอร์สูงเต็มเวลาบางที มันก็ กลัว คนที่ติดตามจะ เสียเงินนะครับ ผมก็เลยว่าผมเลยคิดว่า ผมจะออกมาเป็นแนวทาง โดยการไลฟ์สกอร์ดีกว่า ครึ่งแรกไม่มาครึ่งสองก็ตามครึ่งหลังนะครับ ทุกคู่นี่ผม พยายามที่จะคัดให้มีสกอร์ทุกคู่นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็คัดมาให้ห้าคู่นะครับผม คู่แรกครับเตะสองทุ่มครึ่งนะครับลีกรัสเซียนะครับ เซนิก ยาโรสลาฟ เจอกับตอร์ปิโดมอสโกนะครับ คู่นี้นะครับสกอร์สูงเปิดมาที่ ครึ่งแรกเปิดมาที่สองลูกควบ อ่า ขอโทษทีครับ ครึ่งอ่าสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมอ่าสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวรอ บอลเตะสัก ห้านาทีนี้ก็น่าจะสกอร์สูงครึ่งแรกน่าจะไหลลงละเหลือครึ่งควบลูกนะครับ อ่าเราก็ เล่นไปเลยครับ อ่ามาต่อกันคู่ที่สองนะครับผม คู่ที่สองนี่ เฮาเกซุนนะครับ ลีกนอร์เวย์นะครับผมเจอกับสตาร์แบ็กนะครับผม คู่นี้นะครับสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกคู่สองลูกครึ่ง เช่นกันนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกก็เปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับผม ก็ หลักการเล่นก็รอให้บอลเตะแล้วก็ รอให้สกอร์สูงครึ่งแรกไหลลงครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็เล่นนะครับ ก็คู่ที่สองเตะ ห้าทุ่มนะครับ มาดูคู่ที่สามครับคู่ที่สามนี่เป็นลีกโรมาเนียนะครับ อ่า ซี เอส โวรุนทารีนะครับเจอกับดินาโม บูคาเรสต์นะครับผม คู่นี้สกอร์สูง เต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเช่นกันครับคือผมจะไปพยายามที่จะหา ส, สกอร์สูงที่เปิดมาต่ำๆนะครับ จะให้ผู้ติดตามได้เล่นกันเร็วๆจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับผม ครึ่งแรกเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับอ่า คู่นี้ก็ เล่นได้เลยครับไม่ต้องรอครับเตะ ตีหนึ่งครึ่งนะครับผม คู่นี้ อ่ามาดูคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ คู่ที่สี่นี่ก็ฮาร์ตฟอร์ดนะครับผม ฮาร์ตฟอร์ด แอตเลติกนะครับเจอกับลอนดอนยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับสกอร์สูงเปิดมาที่สามลูกนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม คู่นี้นะครับอ่ารอให้สกอร์สูงครึ่งแรกไหลลงมาเหลือหนึ่งลูกก็เล่นได้เลยครับ อ่า คู่ที่ห้านะครับ คู่นี้ ลีกเม็กซิโกนะครับผมซานโตสนะครับบอลเช้านะสองคู่สองคู่หลังนี่จะเป็นบอลเช้านะครับ ซานโตส ลากูน่า เจอกับซีวัตนะครับ คู่นี้ครับสกอร์สูงเปิดมาที่สามลูกนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ หลักการเล่นก็ รอ รอให้มันครึ่งควบลูกได้ก็ยิ่งดีครับแต่ผมก็กลัวมันจะยิงก่อน อันนี้ก็คือเราอยู่ที่ดุลพินิจของของเราเลยนะครับผม อ่าเรามาดูสถิติครับสถิติ คู่แรกนะครับ คู่แรกนี่ครับ ซินิกซินิกนะครับผมซินิก อ่า ที่เจอกันมา ก็มีสกอร์ ทุกครั้งนะครับผม เนี่ย เจอกันมาล่าล่าสุดก็คือมีสกอร์สองลูกนะครับ ครึ่งแรก ครึ่งแรกอ่าห้านัดหลังสุดนี่ก็คือมีสกอร์ ครึ่งแรกทุกครั้งนะครับ เจ้าบ้านก็ ล่าสุดก็ยิงได้นะครับยิงได้ อ่า ล่าสุดยิงได้ ก็เดี๋ยวไปดูคู่ที่สองครับอ่าจูเอเฮาเกซุนนะครับผม เฮาเกซุนครับดูสถิติครับ นัดล่าสุดก็คือมีสกอร์ถึง สี่หนึ่ง นะครับ ถล่มกันไป สี่หนึ่ง ครับ ก็ห้านัดหลังสุดก็ มีสกอร์ครึ่งแรกถึงสี่นัดนะครับไม่มีสกอร์ ครึ่งแรกอยู่หนึ่งนัดนะครับ เจ้าบ้านครับ ล่าสุดไม่มีสกอร์ครับ แต่ส่วนมากก็คือ สี่นัด หลังจากนัดที่ไม่มีสกอร์ก็มีสกอร์ทุกทุกทุกนัดนะครับผม สตาร์แบกก็ล่าสุดก็คือมีสกอร์ สี่ลูกครับ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของอผู้ติดตามนะครับผม ผมมา หาเป็นแนวทางให้เฉยนะครับ แต่ก็จะพยายามคัดที่มันมีสกอร์ทุกคู่มาให้ทุกคนได้ติดตามเพื่อแบบ เราตามครึ่งหลังจะได้แบบ ไม่ต้อง กังวลมากว่ามันจะมาไหมประมาณนะครับ คู่นี้นะครับ ซี เอส โอรุนทารีนะครับก็ ล่าสุดมีสกอร์หนึ่งลูก สังเกตดูคู่นี้ก็คือห้านัดนี่ครึ่งแรกแทบจะไม่มีสกอร์เลยครับ แต่ผมดูจากราคาน้ำแล้วก็ คู่นี้ก็สามารถเอามาไล่ได้ครับ คิดว่าไงก็มีสกอร์แน่นอนครับ เจ้าบ้านล่าสุดมีสกอร์ถึงสามเม็ดรวมกันนะครับ ทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ทีมเยือนก็ มีสกอร์ครับผม ก็ฝากไว้ พิจารณานะครับผม มาดูคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ ฮาร์ตฟอร์ดนะครับ คู่นี้ฮาร์ตฟอร์ด สถิติล่าสุดที่เจอกันมีสกอร์ถึงสี่เม็ดนะครับมีสกอร์ทุกนัดเลยที่เจอกัน เจ้าบ้านนี่ล่าสุดนี่ มีสกอร์ถึงห้าเม็ดเลยนะครับได้ถึงเสียได้ถึงสี่เสียเสียหนึ่งนะครับ ส่วนทีมเยือนนี่ก็มีสกอร์ครับสี่เม็ดเลยครับนะ คู่นี้นะผมมั่นใจนะ เอ่อเล่นสกอร์สูงเต็มเวลาได้นะครับคู่นี้ ได้ทั้งสกอร์สูงเต็มเวลาแล้วก็เอามาไลท์นะครับคู่นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจที่สุด ในวันนี้เลยฮาร์ตฟอร์ดแอตแลนติกบอลเช้านะครับผม ส่วน คู่ที่ห้า ซานโตสนะครับ สถิติล่าสุดนะครับซานโตสสถิติล่าสุดก็ มีสกอร์สองเมตรนะครับ ที่เจอกันนะครับ เจ้าบ้านก็ล่าสุดก็มีสกอร์สองเม็ด สถิติก็คือครึ่งแรกมีสกอร์ทุกเม็ดนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับล่าสุดไม่มีไม่มีประตูเลย นะครับ ก็ไว้เป็น พิจารณานะครับ เป็นแนวแนวทางเฉยๆนะแต่ผมคัดมานะผมก็ค่อนข้างที่มั่นใจต้องมีสกอร์ทุกคู่ครับ ก็ ฝาก คนติดตามก็ กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็ผมจะพยายามที่จะคัดบอลมาให้ทุกคนได้ติดตามกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้คืนนี้ก็บวกๆนะครับผมขอบคุณมากครับ